Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ คือผมไปเจอ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่มันเจ๋งมากในการทำคอนเทนต์ นะครับ หมายถึงว่าทุกวันนี้คือการทำคอนเทนต์หน้าเว็บไซต์อะไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมซึ่ง แต่เดิมอขอเล่าก่อนนะ แต่ก่อนเนี้ยผมมีการจ้างนักทำคอนเทนต์เยอะมาก เรียกว่าหลายคนมากๆนะครับ แต่ปัญหาที่เจอ เอาเรื่องข้อดีก่อนนะ ถ้าเจอนักคอนเทนต์ดีๆอ่ะก็คือต้องเรียกว่าโชคดีเลย แต่เมื่อเมื่อการจ้างงานนานๆเข้านะครับ สิ่งที่พบก็พบว่าอ่าคือเขาดีแหละ แต่ว่าสิ่งที่พบคือเขาอาจจะหมดมุกในคอนเทนต์ที่เราต้องการนะครับ นี่คือข้อดีส่วน ที่บอกว่าจ้างนักคอนเทนต์มากๆเนี่ยเราก็เจอมักจะเจอข้อเสียมากกว่า เช่นไรนะครับ เช่นหนึ่งเลยก็คือเมื่อรับเงินแล้วนะฮะจ่ายค่าจ้างไปแล้วเนี่ยงานดองหรือว่าส่งงานไม่ทันที่เรากำหนดนะครับ มีบ่อยมากนะฮะหรือสองถ้างานไม่ดองนะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณเลื่อนส่งช้ามากเลยกำหนดอย่างที่บอกไปนะครับสามนี้สำคัญเลย งานคอนเทนต์ที่เขาส่งมาให้นะครับ คืองานซ้ำคือเราไปเช็คแล้วเนี่ยไปซ้ำกับบทความอื่นๆอะไรเงี้ยนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่านักทำคอนเทนต์ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ แต่หมายถึงว่าแชร์จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับสี่ งาน เนื่องจากงานซ้ำหรืออะไรเงี้ยและก็มีอันนึงก็คืองานที่แบบอารมณ์แบบเหมือนเอามาจาก Google Translate งานแปลที่แบบอ่านแล้วมันไม่เป็นธรรมชาติ อ่านแล้วเหมือนแบบเป็นงานแปลจาก Google อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อ่า ทางผมก็อาจจะไม่แฮปปี้อะไรเงี้ยนะฮะประมาณนี้แหละ และห้าเลยก็เป็นในเรื่องของแบบไม่ถูกใจ ซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆสำหรับนักทำ เอส อี โอ นะ เพราะว่ามองแว็บเดียวจะรู้เลยว่าคอนเทนต์นั้นอ่ะเหมาะกับการทำ เอส อี โอ อะไรหรือไม่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ย คือจ้าง จ้างนักทำคอนเทนต์มาเยอะก็เลยพยายามจะหา เอ ไอ ที่ จะตัด ตัดข้อเสียตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ไปเจอ เอ ไอ เจ้าหนึ่งของไทย ซึ่งตอนนี้ผมลองใช้แล้วปรากฏว่าแฮปปี้มากๆนะครับ เรามาดูกันว่า เอ ไอ ตัวนี้ เนี่ยคือผลงานของเขานะครับ แต่ข้อเสียของ เอ ไอ อ่าไม่ได้เรียกข้อเสียคือว่าข้อจำกัดของ เอ ไอ ตัวนี้เท่าที่ลองใช้นะ เนื่องจากว่าเป็นเบต้านะ คืออาจจะยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ หรือว่ารองรับภาษาไทยแล้วหรือเปล่าผมยังไม่ได้ลองดูนะ แต่ว่าเท่าที่ใช้เนี่ย เนี่ยคืออ่าบทความนี้เป็นภาษาอังกฤษที่ เอ ไอ เขา generate ออกมานะครับ ซึ่งแบบผมแฮปปี้มากยาวมากแบบ แล้วมันเป็นเป็นคอนเทนต์ที่แลดูแบบมีแต่สาระสำคัญนะ ซึ่งมันดีมากๆเลย แล้วก็เนี่ยภาพเนี่ย ทาง เอ ไอ ก็ generate มาให้ด้วย พูดง่ายคือมันโพสให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างของคอนเทนต์ที่ เอ ไอ ตัวนี้ทำออกมานะครับ เนี่ยเห็นไหมดีเลย หรืออย่างอีกอันนึงเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ เนี่ย เนี่ยเขาก็ generate ออกมาให้เลยนะครับ แล้วก็มี อ่ามีคอนเทนต์ที่แบบว่าเจ๋งอะเนี่ยครบเลยอะนะมีข้อมูลอะไรเยอะมากยาวด้วย ผมแฮปปี้เลยแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำต่อนะครับ ซึ่งเจ้า เอ ไอ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ สมัคร อ่าให้กับให้ทางทาง description นะทาง ทางช่องแชทของผมนะ อ่าตรงนี้ครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแบบตัวฟรีแล้วก็เสียตังค์นะอันนี้ คนที่มาใหม่สามารถลองใช้ตัวฟรีได้ซึ่งตัวฟรีเนี่ย จะได้รับเป็นจำนวน หนึ่งพัน เครดิตนะครับเริ่มแรกอ่ะ หนึ่งพัน เครดิตนะตรงนี้นะ วิธีใช้ อ่าเราไปดูเครดิตกันก่อนนะครับ เครดิตก็คือตรงนี้นะฮะเนี่ยนะฮะโทเค็นนะครับไปขอเครดิตตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คลิกลิงก์ที่ผมบอกไปนะวิธีใช้ก็ไม่ยากเลย อ่าเรามาดูกันก่อนเนาะก็คือ add keyword ไปเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะ add keyword จากตรงนี้อ่าก่อนอื่นเลยต้องติดตั้งของคุณต้องเป็น WordPress ก่อนนะครับ WordPress ตรงนี้ซึ่งถ้าติดปัญหาใดๆ สามารถติดต่อทาง support ของ ของอ่า เอ ไอ ตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็กดลิงก์แล้วเดี๋ยวมันจะมีพวก contact support อะไรเงี้ยคุณก็ลองติดต่อดูได้นะครับอ่ะต่อนะซึ่งตรงนี้ครับ วิธีใช้ไม่ยากเลยเมื่อเราติดตั้งปลั๊กอินของตัวนี้ไปแล้วนะครับ keyword เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนะ keyword ยกตัวอย่างเอา keyword ไหนดีเช่นสมมุติว่า keyword เป็น men bag แล้วกันนะ หรือเป็นกระเป๋าผู้ชาย นะครับ กระเป๋าผู้ชายนะ ลองคีย์นี้อ่าหรือว่าเป็น men wallet ก็ได้ นะเอาเป็น men wallet แล้วกัน กระเป๋าสตางค์ผู้ชายอันนี้ผมลองเล่นให้ดูนะ กดที่ keyword ตรงนี้นะครับแล้วกด add คือจะใส่กี่บรรทัดก็ได้นะครับอันนี้ credit remain ผมอยู่ที่เก้าร้อยนะครับอ่ากด add ปุ๊บ มันก็จะมี keyword เพิ่มตรงนี้แล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนใจไม่เอา keyword นี้ละเราก็กด delete เท่านั้นเองนะครับอ่ะเมื่อเรากด add เราอยากได้คลิอ่าอยากได้ keyword นี้นะฮะเรามาเล่นต่อตรงด้านซ้ายมือครับหลังจาก keyword แล้วเรามาตรงนี้ฮะคลิกตรง conjob ยู อาร์ แอล นะครับตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ฮะหน้านี้นะครับเราอยากจะให้เขาโพสต์และจาก keyword ตะเกีย wallet นะครับเป็น wallet เราก็กดโพสต์ตรงนี้เลยนะครับกดโพสต์นะอันนี้คือเป็นหลังบ้านของเว็บผมนะครับอ่ะกดโพสต์นะปุ๊บ แล้วรอ รอสักพักหนึ่งนะครับอยู่ที่ keyword ที่เราเลือกนะครับทาง เอ ไอ ก็จะเดี๋ยว gen มาให้นะฮะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ วิธีใช้บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากครับถ้าติดปัญหาใดๆสามารถติดต่อทาง support ได้เลยนะครับ อันนี้เป็น เอ ไอ ของคนไทยนะคะก็น่าสนับสนุนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัดปัญหาเรื่องของการจ้างนักคอนเทนต์ในส่วนตัวผมนะก็คือตัดปัญหาในเรื่องของการจ้างนักคอนเทนต์เพราะว่านักคอนเทนต์ดีๆก็จะอาจจะหายากนิดนึงนะครับหรือหรือมีเยอะแหละแต่ผมยังหายังหาแบบถูกใจไม่เจอเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางท่านคือเราถูกใจกันแล้วล่ะแต่ว่าในการที่เขาเขียนคอนเทนต์ให้เราอ่ะพอซ้ำๆเยอะๆเขาอาจจะต้องแบบอาจจะหมดมุกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องหานักคอนเทนต์ใหม่อะไรเงี้ยครับอันนี้แชร์จากประสบการณ์จริงเนาะอ่ะต่อนะครับเดี๋ยวเรามารอกันสักครู่นะครับ อ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะ เครดิตก็จะเหลือ เจ็ดร้อย นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะฮะ คลิกกลับไปที่หลังบ้านของผมใหม่นะครับ แล้วเราไปดูที่หน้าโพสต์นะฮะ เมื่อกี้เป็นเกี่ยวกับ wallet นะ เนี่ยมาแล้วนะครับ เป็น main wallet เลย เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ไปดูผลงานของ เอ ไอ ตัวนี้กัน เนี่ยภาพก็คือเขาเจนมาให้เสร็จสรรพแล้วเราไม่ต้องไปหาภาพเองเลยนะฮะ ก็ตัดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ดีมากเลยก็จะบอกว่าเกี่ยวกับ main wallet คืออะไรแบบหนังเป็นยังไง ดีไซน์เป็นยังไงของ wallet กระเป๋าตังค์เป็น slim เป็นหนังเป็นยังไง best wallet สำหรับ men เป็นยังไงนะฮะ เนี่ยครับ โอ้โห ยาวด้วยฮะ ใช่ครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์นะครับ แน่นอนเป็นลิงก์ reference นะฮะ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ เพื่อรับเทคนิคใหม่ๆนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ